สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับในวันอาทิตย์ที่28สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาตรง ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเราก็จะเปิดบ้านเจอกับหนองบัว พิชญ เอฟซี หนองบัว พิชญ เอฟซี นี่แข่งมา2แมตช์เตะในบ้านตัวเองเนี่ย แมตช์ล่าสุดแพ้แบงคอกเป็น1-0แต่ว่าวันนั้นฝนตกสนามแฉะขณะเดียวกันแมตช์ แรกที่ไปเยือนลำปางและลำปางก็เก็บ3แต้มได้ เป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ของลำปางครับวันนั้นหนองบัวก็แพ้ เกมโดยรวมที่ผมดูหนองบัวนี่เป็นเกมที่ชอบเล่นเกมรุกโดยธรรมชาติ แล้วก็เป็นทีมที่สร้างชื่อ แล้วก็สร้างแฟนบอลแฟนคลับเนี่ยจากการเล่นเกมรุกนั้นไม่ว่าเขาจะไปเยือนหรือว่าเขาจะเล่นในถิ่นในบ้านเนี่ยเขาจะเปิดเกมบุกอยู่ตลอด ซึ่งตรงเนี้ย ผมพูดได้คำเดียวว่ามันเข้าทางเรา มากเลยครับเพราะว่าดูจากทรงบอลที่หนองบัวพิชญเล่นมาตลอดปี2ปีเนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จใน2แมตช์แรกนี่ก็คือการจบสกอร์ครับเขาไม่ได้มีตัวจบสกอร์แบบ เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนนี่ตัวนั้นนี่จบปุ๊บยิงเป็นเข้ามงเป็นเข้า แต่ยังไงก็เข้าแต่รู้สึกว่าปีนี้มันไม่ใช่ครับโดยเฉพาะ ไอตัวกองหน้าเขาเนี่ย ซึ่งเป็นชื่ออะไรนะ บาลอส ดาเลลี่อะไรสักอย่างแต่ตัวทำเกมเขาจริงๆคือเบอร์7นะครับเลอสันซึ่งตัวนี้ถ้าเราประกบเขาได้อะไรได้นี่ก็สบายส่วน3ประสานที่เป็น ชาวต่างชาติของไอตัวหนองบัวเนี่ยผมดูแล้วยังไม่น่ากลัวครับเพราะว่ายังคมสู้คนเก่าไม่ได้ ก็เลยลดความร้อนแรงไปเพียงแต่ว่าเกมบุกเขายังมีอยู่ ตอนนี้เรามาดูว่าเกมรับของเขานี่ จังหวะที่เสียประตูนี่ส่วนใหญ่มันเป็นจังหวะที่เกิดจาก เขาเรียกว่าอะไร open play เป็นความผิดพลาดของพวกเขาเองนะครับ ในจุดที่แบบเราก็ดูมัน บางจังหวะเนี่ยเขาเล่นเหมือนไม่เสถียรนะครับกองหลังดูแล้วไอ้ความเข้าใจกันระหว่างคู่เซนเตอร์เขาที่บางทีเขาก็ยืน 3-4-3 บางทีเขาก็ยืนแบบ 4-3-3 แต่ว่าคู่เซนเตอร์ระหว่าง ไทยกับไอ้ฝรั่งนั้นน่ะมันไม่เข้ากัน ซึ่งดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เชียงรายจะเก็บ3แต้มในบ้าน มีสูงครับขอลูกเดียวก็ได้ครับและปิดเกม ตอนนี้เรามาดูที่เกมของเรานี่นะครับเปิดบ้านเล่นเราก็ชนะ 1-0 ไปเยือนลำพูนเราก็ชนะ 1-0 1-0 ที่เราชนะจากเทโลนั่นต้องยอมรับเลยนะครับว่าความเร็วความฟิตอะไรเราสู้เขาไม่ได้แต่เราก็ชนะมาด้วยลูกเก๋า เสร็จแล้วมาดูแมตช์ที่2ที่เราชนะลำพูนวอริเออร์ทั้งที่เรา ไม่ได้ครองเกมเหนือกว่าหรืออะไรเหนือกว่าแต่เราก็มีโอกาสบุกยิงเขาถึง4เที่ยวในครึ่งเวลาหลังแต่ก็พลาดขณะเดียวกันลำพูนเนี่ยก็มีโอกาสยิงเราแบบทั้งเกมมากกว่า6ครั้งแต่เขาก็ยิงไม่เข้า มันก็เลยเป็นที่มาที่เราได้ประตูตั้งแต่4นาทีแรก5นาทีแรกแล้วเราก็ปิดเกมได้ นั่นคือตามสูตรเลยครับตอนนี้มาย้อนกลับว่าถ้าวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย เราเล่นแบบนี้ได้ไหม ผมยอมรับเลยครับว่าตอนนี้ เราควรเล่นแบบนี้เพราะว่า ด้วยข้อจำกัดเรื่องงบประมาณด้วยข้อจำกัดของนักเตะแล้วก็ความฟิตแล้วก็อะไรแล้วก็จะต้อง rotation นักเตะเนี่ยเพื่อไม่ให้นักเตะบาดเจ็บ เราต้องเล่นแบบเดิมเนี่ยแหละครับตั้งรับและโต้กลับเร็วเพราะว่าตัวคุณท่านเองกับทีมโค้ชเขาคงถนัดตรงนี้ไปละฉะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นเกมรุกที่ดุดันแล้วโถมเข้าใส่โถมเข้าใส่ไม่มีนะครับจะมีแค่5นาทีแรกกับ5นาทีก่อนหมดเวลา ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังคือถ้ารุกเต็มที่ก็ไม่เกิน10นาทีครับแล้วต้องผ่อนเกมไม่งั้นปุ๊บเนี่ยนักเตะเราจะบาดเจ็บสังเกตได้จาก กลางตัวรุกของเราโดยเฉพาะศิวกรเนี่ยเล่นทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงทุ่มเทเต็มที่นะครับ แต่ด้วยสภาพร่างกายเราต้องเก็บเขาไว้ยาวๆพอเล่นไป60นาที70นาทีต้องเปลี่ยนตัวออกครับ แต่ถือว่าศิวกรเนี่ยเล่นเพื่อทีมเลย สุดยอดตอนนี้มาดูที่เบอร์29เบอร์29นี่ อดิคุณ ใช่ตัวนี้มาพยายามจะเอามาแทนพิธิวัฒน์ณตอนนี้ผมบอกได้เลยครับเบอร์29นี่ก็เล่นใช้ได้แล้วในสำหรับผมนะแต่ว่ายังไม่ทัดเทียมกับ ที่เราสูญเสียไปแล้วก็ต้องขอเวลานิดนึงขอเวลาให้เขาปรับแล้วก็เพิ่มสั่งสมประสบการณ์ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวที่เล่นเบอร์32อ่ะที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะถ้าในจังหวะที่เราเล่นแบบ4-4-2แล้วเขาจะอยู่ริมเส้นฝั่งขวา ถ้าเล่น 5-3-2 เขาก็อยู่ริมเส้นฝั่งขวาโดยที่สนุการเนี่ยบางทีก็ขึ้นไปอยู่เป็น4ตัวกองกลางถ้ายืน 5-3-2 เวลารับนี่สนุการจะลงมาด้วยนะครับก็เป็น 5-3-2 แต่เวลารุกเราเล่นรุกแบบ 4-4-2 ครั้งสุดท้ายที่เล่นกับลำพูนเฮ้ยผมชอบระบบนี้ว่ะหน้า2ตัวหลัง 4-4-4 4-4-2 แต่พอรับปุ๊บเรามาเป็น 5-3-1 มั่ง 5-3-2 มั่งก็ดีผมว่าดี 5-4-1 ก็ดีครับเพราะว่าเล่นเล่นเล่นแล้วรอโต้กลับโดยเฉพาะตัวที่ผมยังฝากผีฝากไข้ได้ก็คือเบอร์ 99 จีมิน นี่โอ้โหแบบเข้าตาจากลูกยิงปั่นไซด์แล้วก็แฉลบเข้านะผมโอเคเลยนะครับเพราะว่าเมื่อมีโอกาสแล้วทำได้เนี่ยเจ๋งเลยแล้วมันจะเพิ่ม ความมั่นใจให้นักเตะขณะเดียวกันตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้เบอร์ 9 ของเราอ่ะกับฟิลิปเป้เบอร์ 7 ของเราเนี่ย ซึ่งเป็นนักเตะบราซิเลียนทั้งคู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มีขวัญและกำลังใจขึ้นมาในการลงเล่นแต่ผมไม่รู้ว่า2ตัวเนี้ยเขาจะเล่นกันยังไงนะถ้าฝนไม่ตกอะไรไม่ตกเนี่ยผมว่า ฟิลิเป้น่าจะลงเพราะว่ามันเป็นการ rotation นักเตะเพราะว่า นักเตะต่างชาติมันจะลงได้แค่4ตัวครับต่อแมตช์ ถ้าเราเอาจีมินลงยืนยาวใช่ไหม ไอตัวเบอร์9กับเบอร์7เนี่ยฟิลิเป้กับเบอร์9ของเรานี่ก็ต้องสลับกันเพราะหลังเราเนี่ยจะมีเบอร์5เนี่ยยืนอยู่แล้วไอแลนดิกอะไรนั่นนะครับเบอร์5กับอีวิกเตอร์ของเรา มันจะยืนคู่โดยวิกเตอร์เนี่ยเขาจะยืนคู่อยู่กับสราวุธอินแป้น เสร็จแล้วก็จะมีอีเบอร์5เนี่ยยืนอยู่ผากซ้าย ส่วนผากขวาของเราก็เป็นตัวไอที่ผมว่าเบอร์32นั่นน่ะ ท่านี้ถ้าเกมเป็นแบบที่ผมคิดนะครับขอแค่ลูกเดียวแล้วปิดเกมเลยได้ก็โอเคละ ขอ3แต้มชนะกี่ลูกก็ได้ครับแต่ขอ3แต้ม เพื่อนๆครับถ้าใครจะไปดูที่สนามเผื่อเวลาด้วยนะครับเพราะว่าไอ้หน้าสนามบินเขา ดันทะลึ่งขุดถนนขุดเจาะทำใหม่ทำขุดกันอยู่นั่นน่ะ3ปีนี้แม่งขุดกันเที่ยว2เที่ยวแล้วครับ ใครไปก็เผื่อเวลาตรงนี้ไว้สักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับเผื่อรถติดอ่ะเสร็จแล้ว ถ้าใคร มาที่สนามไม่ได้ดูที่บ้านครับแต่ตอนทุ่มหนึ่งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดช่อง36 PPTV จะถ่ายทอดสด ส่วนถ้าใครมาที่สนามได้อยากให้มาเชียร์กันที่สนามครับให้กำลังใจนักเตะกัน ลีโอเชียงราย fighting นักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพ ชนะยังไง ให้แฟนประทับใจ ชนะยังไงที่ไม่ต้องเจ็บตัวสิ่งสำคัญที่สุด ต้องชนะและชนะให้ได้ในบ้านเนี่ยครับ คือลูกโง่ๆเนี่ยเราจะไม่เล่นนะครับลูกอะไรที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บต่อการเสียประตูหรืออะไรเนี่ยอย่างที่ผมสังเกตมาแมตช์2แมตช์แรกเนี่ยที่เราเสียใบเหลืองมาไม่ใช่ใบเหลืองโง่ๆครับเป็นใบเหลืองที่คุ้มค่าครับกับที่เสียเพราะไม่งั้นมันหลุดมาจะชิบหายเลยนะครับถึงนี้ผมถือว่าผม happy ถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่ตำหนิกัน แต่ทีเนี้ยอยากจะให้ นึกภาพนะครับถ้ามีสมาธิตลอดเกมได้เนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับเล่นกับทีมไหนก็ได้ครับ ในประเทศไทยเนี่ย ขอแค่มีสมาธิในเกมรับแล้วก็ปรับความเข้าใจเมื่อเราไม่ได้ประตูก็ห้ามเสียประตูเด็ดขาดตอนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมยังมั่นใจว่านักเตะเราสามารถทำได้ เพื่อนๆครับไปเจอกันวันนั้นนะครับ ผมยังมั่นใจ ว่าระบบที่สโมสรแล้วก็เจ้าของทีมเขาคุ้นเคยแล้วก็เชี่ยวชาญเนี่ย ยังสามารถจะพาเราตะเกียกตะกายเพื่อจะไปคว้าแชมป์ได้ครับ สักแชมป์ก็ยังดีปีนี้ เจอกันที่สนามครับ